ี่เรียนครับโยทินอีกรอบหนึ่งโยทินสุดท้ายแล้วเนี่ยชกกับใครกันแน่ครับตามข่าวล่าสุดน่าจะเป็นชายล่าพอหลักบุญครับทั้เมืองเลยครับผมตอนแรกไปสมิงดำเนาะใช่ครับสมิงดำพอเขาว่าน่าจะมีโอกาสว่าได้ไปต่อยวันจะเป็นชิพเขาก็ลองถอนตัวทุกวันเดิมไหมครับวันที่20เหมือนเดิมครับพฤศจิกาครับอ้อมน้อยอ้อมน้อยเข้มขัดประเทศไทยด้วยประเทศไทยครับดูชายล่าน่ากลัวขไหนบ้าง หนน้องเขาก็ถือว่าเป็นอยู่ในเฑนต้นๆของประเทศเหมือนกันครับครับผมแต่ก็เจอทินก็ถือว่าก็เป็นหนึ่งในในในเวทเนี้ยครับเราก็ก็การกีฬานะครับมีแพ้มีชนะเราไม่ว่ากันครับจะ<ร>ทําให้ดีท,ที่สุดวันที่ยี่สิบนี่ชกบี่จัดเท่าไหร่ครับน่าจะเท่าเดิมครับต่อยร้อยี่สิบสี่ต่อร2อยี่บโยทินน่าจะต่อยต่อน้ำหนัก ต้องต่อสองปอนด์ต่อสองปอนด์เหมือนเดิมเพื่อเพื่อความความเหมาะสมเหมาะสมเหมาะสมเราร้อยยี่สิบสี่เราร้อยยี่สิบสี่ต่อเขาสองปอนด์ซึ่งเป็นน้ำหนักที่ใหญ่ไปสำหรับโยธินหรือเปล่าร้อยยี่สี่ก็ร้อยยี่สี่นี้พอดีครับเอาพอดีครับครับแต่ว่าเราก็ไปไปต่อน้องเขาร้อยยี่สิบหกอืก็ไว้สุดท้ายเป็นไงบ้างพี่กับนาวาอกนั่นเป็นการกลับมาในรอบปีกว่านะที่มองว่ายังมีที่แก้ไขาไก็คือน้องเขาก็ชนะเหมือนชนะง่ายแต่ว่า ผมมองดูฟอร์มแล้วโยทินก็ยังไม่เข้าร่องเข้าลอยเท่าไหร่นนแต่ไฟหน้าเนี่ยผมก็คิดว่าจะดีกว่านี้ครับก็วันที่2 0่สไม่จำเป็น,นระยะเวลาที่มีการเตรียมตัวที่พอไหมครับพอดีเลยครับเพราะผมะกะ,ะไว้เรียบร้อยแล้วว่าตอนนี้ก็เริ่มชเมมนนกเรื่มซ้อมมาได้สี่ห้าวันก็ประมาณ20วันเต็มๆครับที่จะได้ซ้อมเป็นห่วงเรื่องฟูตปั้มไหมครับไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องนร่บพอในน้องคมอาวุธอะไรเนี่ยมันเยอะมากเยอะแยะเลยครับตอนนี้ปั้มใรบ้างอยู่ ปัคีย์บอร์ดเอฟเกย์กรุ๊ปคีย์บอร์ดเอฟเกย์กรุ๊ปแล้วก็สองฝั่งโขงขอมอาวุธสิทธิลเหมือนกันนะสองพังโขงมีมีตัวปั๊มเยอะมากแล้วก็วิวเฮ้ยไอ้วินวินวินครับวินเนาะเฮตัสวินน่ะเฮตัสวินเดิมอะครับแต่นี้เป็นเปลี่ยนชื่อเป็นวินแล้วครับก็ช่วยช่วยช่วยปั๊มให้ด้วยช่วยปั๊มเหมือนกันก็เป็นเวทรุ่นที่ว่าโตกว่าโยธินนิดหน่อยก็พอดีกันเลยครับแล้วก็ช่วยลุมช่วยอะไรก็น่าจะแข็งแกร่งนะครับไฟนี้ พี่ว่าอะไรยากง่ายก่บการสมิงดํากับกับกับชายล่าหรือว่าคนละแบบคนละคนละแบบครับคนละแบบแต่สมิงดานี่น่าจะมีศอกที่เป็นอันตรายแต่ว่าชายล่านี่ก็เป็นมวยแข็งแกร่งแล้วก็มีอาวุธครบเครื่องวงนอกก็มีฝีมือแท่งซ้ายถูกครับก็ถือว่าโอเคมันคนละแบบกันแต่เราก็ต่อยได้ทุกตัวครับครับขอให้ได้มีรายการต่อยเนี่ยผมก็ แฟนผมยังมองถึงคู่ในฝันอยู่เลยครับไม่มีใครลืมแน่นอนผมขอเป็นสักอีกสักไฟหนึ่งหรือสองไฟนะครับเพื่อที่จะ่ชือผมพอจะทราบครับในวันนี้ผมก็คือเนี่ยมันคงจะหนีกันไม่พ้นนะครับพาจันทร์ใช่ครับแล้วพี่เนาะต้องพิกัดเท่าไหร่ตามสุดก็เจอพาจันทร์ร้อยยี่สิบสี่ตาก็ร้อยยี่สิบสี่ได้เลยครับร้อสี่เท่าอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าแต่ว่าผมคิดว่า ผมยังไปลองนะครับไม่ใช่ว่าผมจะเป็นต่อคือยุินี่เวใจไปนะสำหรับพระจันทร์ฉายครับอาจจะลดลงเหลือร้อยยี่สิบสามครึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าต่ำกว่านี้คงเป็นไม่ได้ครับผมยี่สิบสามนี่ไม่ได้เลยไม่ได้เลยแต่ผมว่าน้ําหนักปล่อยก็ไม่ต่างกันนะครับและน้องเขาอาจจะทําน้ําหนักได้ดีกว่าหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับแต่น้ําหนักปล่อยปล่อยนี่เท่าเท่ากันตามที่ผมผมไปสอบถามดูครับขอบคุณ

i don't know สวัสดีครับผมเอกชุมพรสุรภัชจารุมณีนะครับใครที่อยากจะลุ้นมวยผมฝากไว้ด้วยครบวงจรเลยนะครับผมมีหมดเลยทั้งมวยเดียวมวยสเต็ปมวยพักยกนะครับลุ้นกับผมสบายใจทุกบาททุกสตางค์ของท่านเนี่ยไม่มีตกหล่นนะครับการบริการไม่ต้องห่วงผมดูแลเป็นอย่างดีแอดไปเลยนะครับแอดไลน์เกอตองเนะครับใส่แอดไปข้างหน้า t i g e r 9 9 9 Ti แอ,อตองเ แอดไปสอบถามดูก่อนนะครับเพื่อความชัวร์บอกว่าอยากลุ้นมวยกับเอกชุมพรแล้วก็ขอรายละเอียดด้านในได้นะครับครบวงจรนะครับครบจบที่ผมเลยนะครับคิดถึงเรื่องมวยอยากลุ้นมวยต้องแอดไทเกอร์ตอง9นะครับผมเองเนี่ยยังเป็นผู้สื่อข่าวยังทํางานอยู่วงการมวยนะครับยังจัดรายการวิทยุยังภาคมวยยังเขียนข่าวมวยอยู่นะครับเชื่อได้ว่าผมเนี่ยมีตัวตนนะครับแล้วก็ไม่หนีท่านบริการดีล้านเปอร์เซ็นต์ฝากไว้ด้วยไจอ้อมบอกอ้อมใจนะครับไทเกอร์ตอง9ขอบคุณครับ